นี่ฮาวสวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้สิพาไปเที่ยวสวนสัตว์ ภาษาจีนกับเอิ้นว่า九九峰动物乐园หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสวนสัตว์จิวจิวเฟิงซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ไปสแกนตั๋วแล้วก็เข้าไปเลยจ้า พอย่างเข้ามาก็จะเจอตัวการ์ตูนเมียแคทให้ถ่ายรูปจ้า เรากล้องก็เลยจัดไปหนึ่งช็อต สวนสัตว์อยู่นี่บ่เคยมาจักเทื่อมาเป็นครั้งแรก เดี๋ยวได้พาไปชมข้างในจ้า ย่างเข้ามาก็สิพ้อไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์คือของจริงแฮงจ้า แฮงเสียงแฮงคือของจริง ว่ามันอยู่ในโรงหนัง เดี๋ยวสิให้ฟังเสียงไดโนเสาร์จ้า น่ากลัวอยู่เด้อล่ะจ้า <laughs> จะแม่นเฮ็ดคือไดโนเสาร์อีหลีเนาะ เล่นกับไดโนเสาร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็เป็นโซนของนกแก้วจ้า นกแก้วอยู่นี่บ่ย้านคนเลยจ้า เอาความน่ารักของนกแก้วมาฝากจ้า เทิงย้านเทิงอยากจับ นกแก้วมันน่ารัก อยากเลี้ยงนกแก้วขึ้นมาเลยจ้า <laughs> เห็นหยังบ่ได้แต่ข้อยอยากเลี้ยงซุแนว <laughs> หยุมหัวคนบ่ยอมไปไสได้จ้า เชื่องแฮงนกแก้วอยู่นี่บ่มีย้านคนเลย เบิ่งนกแก้วเรียบร้อยก็มาเบิ่งอัลปาก้า หรือคนไต้หวันเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
羊驼。
เป็นใดผู้ซอยพากย์เสียงข่อย <laughs> อยากมีส่วนร่วมนิดหน่อยก็เอา <laughs> มื้อนี้คนมาเที่ยวหลายแฮงสิเบิ่งหยังก็ต้องต่อคิวเอาจ้า เมียแคทก็มี น้องแพะก็มา น้องกวางก็มี เอาบรรยากาศกับวิวสวยๆของสวนสัตว์รอบๆสวนสัตว์มาฝากจ้า คนมาเที่ยวอยู่นี่ส่วนมากจะเป็นครอบครัวพาลูกพาเต้ามาเที่ยวจ้า นกเงือกปากดำ นกยูงสวยๆก็มีจ้า นกอีกาก็มีจ้า โซนเป็ดหลากหลายชนิด เป็ดหัวเขียว เป็ดขาว นกสีแสดๆนี่น่าจะเป็นนกหายาก เขาเรียกว่านกช้อนหอย นกกระทุงปากยาว ไฮไลท์ของสวนสัตว์อยู่นี่ก็น่าสิหนีบ่พ้นน้องคาปิบาร่า เอ้ย ไม่ใช่ น้องคาปิบาร่า นี่ไง ชมหน้าน้องคาปิบาร่า ต่อคิวอย่างแน่น ได้แต่ถ่ายรูปข้างนอกให้เบิ่งจ้า นกกระจอกเทศอยู่นี่น่ารักตะมุตะมิ เชื่องคนอีกต่างหากจ้า น้องหงส์แสนสวย ข้อยเริ่มแยกบ่ออกแล้ว อันใดหงส์อันใดเป็ด <laughs> อันนี้ก็เป็นหงส์ดำจ้า นกกระเรียนแสนสวย อันนี้ก็เป็นนกฟลามิงโกจ้า สวยๆเลย นกฟลามิงโกสีขาว รถลากเขาเซาลากละจ้า สวนสัตว์อยู่นี่เขาปิด 5 โมงแลง <laughs> แกะไต้หวันน่ารักตะมุตะมิ ย่างอ้อมสวนสัตว์ก็ขอเซามีแฮงแป๊บหนึ่งจ้า ปวดขาแฮง สวนสัตว์อยู่นี่น่าจะเป็นสวนสัตว์เปิดใหม่จ้า เพราะว่าสัตว์มันบ่ทันได้หลายปานใด คือจั่งเขากำลังสิขยายใหญ่ขึ้นอีกนะจ้า เซาเมื่อยแล้วแล้วก็ได้เวลาอันเป็นสมควรจ้า ก่อนกลับก็เลยแวะชมของฝาก ของน่ารักน่ารักเต็มเลยจ้า ราคาแอบแรงอยู่นะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย 再见。